บทที่ สอง เราจะมาเรียนรู้การใช้งาน Screen Capture หรือการจับหน้าจอเครื่องคอมพิวเตอร์ ขณะใช้งานอยู่ว่าเครื่องมือที่ใช้นั้นมีลักษณะเป็นอย่างไรค่ะ ในการใช้ Screen Capture หรือว่าการจับหน้าจอของการใช้งานคอมพิวเตอร์ เพื่อบันทึกข้อมูลหรือว่าบันทึกการทำงานของหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเราค่ะ อันนี้คือลักษณะของ Tools เครื่องมือในการบันทึกหน้าจอของเราค่ะ จะประกอบไปด้วยแบบแรกก็คือแบบ Full Screen ก็คือบันทึกแบบเต็มหน้าจอเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราค่ะ แล้วก็แบบ Custom ซึ่งเราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากจะให้ Custom แบบไหน รวมไปถึงเราสามารถที่จะกำหนดขนาดเองได้ด้วยค่ะ ด้วยการใส่ตัวเลข ถ้าเรารู้ตำแหน่งหรือว่าขนาดหน้าจอที่เราต้องการจะทำการบันทึกค่ะ เราสามารถกำหนดได้ตรงนี้ แล้วช่องต่อมาก็คือช่อง Record Inputs ก็คือเราสามารถที่จะให้มันบันทึกเว็บแคมได้ด้วย ก็คือถ้าเกิดว่าเราเปิดเว็บแคมนี้นะคะ ให้มันเป็นเครื่องหมายถูกในลักษณะนี้เนี่ย มันจะสามารถบันทึกหน้าของเราในขณะที่กำลังพูดไปด้วย แล้วก็บันทึกพร้อมกันกับหน้าจอของคอมพิวเตอร์ที่เรากำลัง capture อยู่นั่นเอง ทีนี้ก็อีกส่วนหนึ่งคือ Audio Audio นี่ก็คือการบันทึกเสียงนั่นเอง ถ้ามีเครื่องหมายถูกแบบนี้แสดงว่าเวลาที่เราพูดลงไปเนี่ย มันจะบันทึกเสียงของเราพร้อมไปด้วยนั่นเองค่ะ เมื่อเราพร้อมแล้ว เราก็จะกดที่ปุ่ม Record ตรงนี้ค่ะ พอกดปุ่ม Record ปุ๊บนะคะ มันจะเกิดหน้าจอแสดงขึ้นมาเป็นรูปแบบลักษณะนี้ค่ะ เป็น Pop up ขึ้นมาที่จะเขียนว่า press เอฟ เท็น to start the recording ก็คือให้เรากด เอฟ สิบ ถ้าเราต้องการที่จะหยุดการบันทึก แล้วจากนั้นมันจะนับถอยหลังให้เรา สาม สอง หนึ่ง แล้วก็เริ่มการบันทึกหน้าจอณบัดนั้นค่ะ เมื่อบันทึกหน้าจอปุ๊บ เราจะเห็นว่ามันจะมีลักษณะของการบันทึก หรือว่าตัว tools ที่เราใช้ในการบันทึกนะคะ มีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ จะเปิดให้ดู เห็นไหมคะ อันนี้เราจะเห็นว่า duration ก็คือเรากำลังบันทึกอยู่นานเท่าไหร่แล้ว แล้วก็จะมี audio ให้เราเห็นด้วยว่าเวลาที่เราบันทึกเนี่ย เสียงมันจะขึ้นเป็นลักษณะของสีเขียวๆแบบนี้ค่ะ แล้วเราสามารถถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการนะคะ เราสามารถ delete มันทิ้งได้เลย หรือว่าเราจะ pause มันไว้ก่อนก็ได้ ไปทำอย่างอื่น สมมุติว่าทำงานค้างๆเอาไว้อยู่ บังเอิญว่ามีใครมาเรียกให้เราไปทำอย่างอื่น เราสามารถ pause ไว้ก่อน คือหยุดไว้ชั่วขณะ แล้วกลับมา แล้วก็ resume ก็คือคลิกเพื่อที่จะทำการบันทึกต่อได้ หรือว่าถ้าเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราสามารถกด stop ตรงนี้ก็ได้ หรืออย่างที่พูดไปแล้วก็คือสามารถกดปุ่ม เอฟ สิบ เพื่อทำการหยุดการบันทึกข้อมูลนั่นเองค่ะ เมื่อเรา stop เสร็จแล้วนะคะ หน้าจอโปรแกรมมันจะเริ่มประมวลผลไอ้ข้อมูลที่ได้บันทึกเอาไว้ขึ้นมาให้เราเพื่อให้เราสามารถที่จะเซฟเก็บเอาไว้ในคอมพิวเตอร์ของเราได้ค่ะ เดี๋ยวโอจะ stop ให้ดูนะคะว่าจะมีลักษณะเป็นอย่างไรค่ะ เมื่อเรากด stop นะคะ แล้วโปรแกรมมันประมวลผลเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันจะขึ้นหน้าจอ preview มาให้เราดูก่อนค่ะ ถ้าเราชอบใจเราก็สามารถที่จะเซฟได้ ถ้าเราไม่ชอบใจเราก็สามารถที่จะ delete มันได้นั่นเอง หรือว่าเราสามารถที่จะไป edit เลยก็ได้ แล้วแต่เราค่ะ และเมื่อเรารู้สึกว่าเออโอเคกับการทำงานของเราแล้วนะคะ เราจะใช้ไฟล์นี้เพื่อ edit นะคะ เวลาที่เราเซฟค่ะ ข้อมูลที่เราเซฟเนี่ยมันจะมี dot ก็คือมีไฟล์ name ที่เรียกว่า dot camerec นั่นเองค่ะ เป็นไฟล์สำหรับการแก้ไข Camtasia Studio ค่ะ ซึ่งวิธีการบันทึกหน้าจออย่างคร่าวๆก็จะมีเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่เรื่องของการปรับแต่งวิดีโอที่เราได้บันทึกเอาไว้แล้วค่ะ เป็นการ edit วิดีโอนั่นเอง คราวนี้จะเข้าถึงส่วนสำคัญของการใช้งานโปรแกรม Camtasia แล้วล่ะค่ะ